อะไรลูก
สงสัยลูกป้าคงจะรถติดอยู่มั้งคะ
ป้าก็ว่างั้นแหละ ป้าก็รอมาทั้งปีแล้วนะ จะรออีกสักหน่อยก็คงได้ หนูจะไปไหนลูก
หนูจะไปขอโทษดีดี้ค่ะ ทุกอย่างจะได้เคลียร์สักที
คนคนนี้เขาไม่เคลียร์กับใครหรอก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า เชื่อหนู ดีดี้ ดีดี้ เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดไป แต่ว่าถ้าเราทำให้เธอโกรธ เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เราเลยอยากจะมาขอโทษ
แกอยากตายใช่ไหม ทำไมถึงคิดว่าฉันจะยกโทษให้
ก็ดีดี้เพิ่งไปเจอแฟนมาไม่ใช่หรอ เลยคิดว่าน่าจะอารมณ์ดีอยู่
มึงพูดว่ายังไงนะ
ก็ดีดี้เพิ่งไปเจอแฟนมาไม่ใช่หรอ
อีห่านี่ แฟนกูมันทิ้งกูไปอยู่กับเมียใหม่แล้ว จะมาจี้ใจดำกูเพื่อ
พี่ดาวบอกไว้ว่าอย่ามีเรื่องไงผู้คุมเต็มเลยตรงเนี้ย
มีรอยคืนนี้แน่อีเบล
ไปได้แล้ว
เป็นไงลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไง โอ้ย เอางี้เดี๋ยวไปอยู่ห้องสมุดลูกปะแคร์เขาอยู่ในห้องเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะได้ช่วยได้
ได้ได้ค่ะ
อยู่ตรงนี้มันอันตรายลูก
กลับดีๆนะแม่
เบล ไปช่วยยกหนังสือหน่อยดีมีคนเอามาบริจาคเพียบเลยอะ
ตอนนี้เลยเหรอ
อืม
หนังสืออะไรอ่ะ
การปลูกต้นไม้อะเพื่อนเก๋เอามาให้
นักโทษคนอื่นไปไหนกันหมดอ่ะ
ไม่ค่อยมีใครเดินมาแถวนี้หรอกมันใกล้ห้องน้ำเก่าอะ เขาลือกันว่ามีเสียงหัวเราะผู้หญิงดังมาจากในนั้นอะตามมา เร็ว ดูดิพวกผู้คุมแม่งโคตรขี้เกียจเลย ทิ้งไว้ให้พวกเราขน
โห หนังสือเยอะขนาดนี้เราสองคนยังไม่หมดหรอก ไปหาคนมาช่วยเพิ่มปะ แมงปอ แมงปอ
นี่แมงปอมันไปแล้วว่ะ เหลือแค่กูกับมึงสองคน อ๋อ ไม่ได้แค่มีมึงกับกูสองคน มีเพิ่มมาอีกสองคนด้วยว่ะ
เฮ้ยจะไปไหนจ๊ะ ไปไหนล่ะ อยู่ด้วยกันก่อนสิ
จะหนีไปไหน
ดีดี้เราขอโทษ เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดอะให้เราทำอะไรก็ได้ แต่เราไม่อยากมีเรื่องด้วยจริงๆ
แต่กูอยากมีเรื่อง กูอยากทะเลาะ เนี่ยสำหรับที่มึงทำให้กูโดนพี่ดาวด่า
โอ้ยเดี๋ยวจ้ะ เปลี่ยนเป็นต่อยท้องดีไหมจ๊ะ
เนี่ย สำหรับที่มึงพูดจี้ใจดำกูเรื่องไอ้แมนดึงแมนเข้ามา
แม่แม่แม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ฉันว่าพอแล้วแหละมันเข็ดแล้วแหละ
แต่กูยังไม่พอใจ
แต่ถ้าพี่ดาวรู้เรื่อง
ตรงนี้ไม่มีกล้อง คู่คุมแม่งก็ไม่มี แล้วพี่ดาวจะรู้เรื่องได้ไง ถ้าไม่มีใครไปพูด หรือมึงจะไปฟ้อง ฮะ มันควรกู อีเบล อีเบล อีเบลเร็วๆอีเบลหยุดพี่สามมาทำอะไรตรงนี้วะเร็ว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  เฮ้ยตามมา ไปจ้า เข้าแม่งไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไม่ ไปจ้าไปจ้า
เข้าไปไหนกัน ทำไม เห็นฉันแล้วตกใจทำไม หน้าไปโดนอะไรมา
ฉันโดนกิ่งไม้เกี่ยวในลานกิจกรรมจ้ะ เดินใจลอยไปหน่อยอะ
เหมือนรอยเล็บนะ อย่าให้จับได้นะว่าพวกแก ก่อปัญหาอีก
เดินไปสิ
ข้างในเหรอจ๊ะ
ข้างนอกนี่ไง
อ๋อจ้า
เดินกลับเข้าไปทำไมวะ
เข้ามาได้ไงเนี่ย ตกใจแทบแย่
เรายืมหนังสือมาอ่านแค่แป๊บเดียวเนี่ย เข้ามาทวงถึงในนี้เลยเหรอ
เสียงหัวเราะที่เขาบอกว่าเป็นผี เธอนี่เอง
นั่งด้วยกันสิ
อืม
คาบิบาร่า มันชื่อคาบิบาร่า
นึกว่าเธอจะชอบกินอาหารแมวซะอีก
บ้า ทำไมต้องชอบกินด้วย
ก็คนเขาลือๆกันอะ เขาบอกว่า เธอชอบกินอาหารแมว แล้วเธอก็โหดจนทุกคนเรียกว่าหมาบ้า
สรุปจะให้เป็นหมา หรือจะให้เป็นแมวกันแน่ เอาปะ เรากินแต่ขอบอะ
ขอบคุณที่ช่วยเรานะ
ตอนยืนตากแดดอะเหรอ ก็เธอลงมาทางเรา ถ้าไม่ช่วยก็ใจร้ายไปปะ
นั่นก็ด้วย แต่จริงๆคือที่เธอช่วยเราตอนพวกทีดีมาทำลายที่ห้องอะ ก็ประพรเป็นคนบอกเราอะ ว่าเธอเป็นคนบอกให้ผู้คุมวอไป
ทำไมคนอย่างเธอถึงมาอยู่ในคุกได้อะ
จริงๆแล้วก็ไม่ควรเข้ามาอยู่ในนี้หรอก เราตั้งใจเรียนแทบตาย หวังว่าเรียนจบมาจะมีงานทำดีๆ แล้วก็หาเงินมารักษาพ่อที่เป็นมะเร็งอะจนวันเรียนจบ ยังไม่ทันได้รับปริญญาเลย ก็ดันมาโดนจับเพราะถูกยัดยา จะบอกพ่อเรายังไม่กล้าบอกเลย กลัวเขาสุดอะ
เอาไปอ่านขำๆ จะได้ลืมเรื่องแย่ๆไปอะ